สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่คิดถึงทุกท่าน ก็หลายวันเลยทีเดียวครับไม่ได้ทำคลิปลง ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ วันนี้ก็โอกาสดีได้หยุด หลายวัน ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆมาฟัง เรื่องราวของคนญี่ปุ่น ก็เพิ่งผ่านไปหยกๆสำหรับวันหยุดยาวซึ่งเรียกกันว่า โกลเด้นวีค นะครับ ก็เอาจริงๆแล้วแต่ก่อนมาอยู่ใหม่ๆผมก็ไม่ไม่รู้นะว่า อะไรมัน คือ โกลเด้นวีค อะไรคือวันแดงของคนญี่ปุ่นซึ่งจะรู้กันแค่ว่าเป็นวันแดง ที่ต้องหยุดงาน บริษัทห้างร้านอะไรต่างๆก็จะหยุดปิดส่วนข้าราชการ ก็ปิดรัฐวิสาหกิจก็ปิดอะไรเงี้ยครับ ก็ อยู่มาอยู่มาก็ได้ซึมซับความรู้อะไรต่างๆครับก็เลยจะ มา พูดคุยกันให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ โกลเด้นวีค ซึ่ง ก่อน โควิด สถานทูตไทยในญี่ปุ่น ก็ถือโอกาสนี้ มาจัดเทศกาลอาหารไทยเพื่อให้คนไทยในญี่ปุ่น ได้มารวมตัวพบปะสังสรรค์เปิดร้านออกบูธขายอาหารกัน ก็ นักท่องเที่ยวคนญี่ปุ่นมั่งอะไรคนไทยมั่งก็มาเที่ยวมากินกัน มากมายนะครับก็ สร้างบรรยากาศ ที่สนุกสนานและรายได้กับคนไทยและคนญี่ปุ่นเป็นอย่างดีทีเดียวครับ ทีนี้ เราจะมาพูดถึง วันหยุดที่ทางราชการเขาเรียกกันจริงๆว่ามันคืออะไรนะครับก็เริ่มตั้งต้นตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเดือนสี่เนาะ ซึ่ง เรา ทางราชการเขาจะเรียกวันนี้ว่าเป็นวันโชวะ โชวะก็คือ เป็นวันสถาปนาวันเกิดของ องค์จักรพรรดิองค์ก่อนแค่ที่ได้สละบัลลังก์ไปนะครับ ก็ ใน ก็เหมือนกับคนไทยเราที่จะเรียกว่า รอแปดรอเก้ารอสิบอะไรประมาณนั้นหรือเปล่าได้ครับเป็นเป็นช่วงสมัยสมัยของ โชวะ ก็คือขององค์จักรพรรดิองค์พ่อครับที่ได้สละบัลลังก์ให้กับ ลูกชายไปซึ่งสมัยนี้จะเป็นสมัยของเลวะ ก็ เลยจัด ให้เป็นวันหยุดประจำชาติไปเลยนะครับ ก็ บางปีก็จะยาวถึงสิบวันเลยทีเดียวครับถ้า บังเอิญว่ามันไปตรงกับเสาร์อาทิตย์หรืออะไรต่างๆนะคนญี่ปุ่นก็จะถือโอกาสนี้ กลับบ้านกลับช่อง ไปพบปะครอบครัวในวันที่หยุดยาวสำหรับคนที่มาทำงานต่างจังหวัดอะไรนะครับ ก็ หลังจากนั้นก็จะมาเป็นเสาร์อาทิตย์ก็หยุดปกติไปเป็นธรรมวันธรรมดาไปนะครับแล้วก็ มาวันจันทร์วันที่สาม เขาจะเรียกวันนี้ว่าเป็นวันรัฐธรรมนูญของคนญี่ปุ่นก็หลังจากสงคราม สงครามโลกเสร็จสิ้นไปนะครับญี่ปุ่นก็เลยก่อตั้ง เพื่อจะทำให้มีกฎหมายประจำชาติ เป็นมีรัฐธรรมนูญ อะไรต่างๆเกิดขึ้นครับก็ เลยมีวันนี้เกิดขึ้นที่ เราจะเรียกว่าวัน Memorial of Japan อะไรครับแต่ที่คือภาษาญี่ปุ่นจะเรียกว่าเคนโปกิเนมบิ ก็คือวันรัฐธรรมนูญ นั่นเองครับ แล้วหลังจากนั้นถัดมาก็เป็นวันที่สี่ ก็เป็นวัน มิโดริโนฮิ ซึ่งก็ สมัยก่อนองค์จักรพรรดิได้มีโอกาสได้มา รณรงค์การปลูกป่าอะไรต่างๆนะครับรักษาธรรมชาติให้เป็น วันที่สีเขียวครับก็เลย กำหนดวันนี้เป็นวันหยุดประจำชาติอีกวันหนึ่ง เป็นวัน มิโดริโนฮิก็คือเป็นวันสีเขียวนั่นเองครับ ก็ทำให้ มีวันหยุดเพิ่ม คนญี่ปุ่นก็ จะออกเที่ยวตามป่าตามเขาอนุรักษ์ธรรมชาติปลูกต้นไม้ อะไรกันไป ทำนองนั้นนะครับ แล้วถัดมาอีกวันครับวันที่ห้า วันพฤหัส ก็เป็น โคโดโมโนฮิ ก็คือวันเด็กแห่งชาติเหมือนเมืองไทยครับ ก็สัญลักษณ์ของที่นี่ก็จะมี อะไรนะประดับประดาเครื่องอ่า เครื่องเขาเรียกอะไร ปลาคาร์ฟอ่ะปลาคาร์ฟที่เขา ติดกันเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ อ่า นี่ญี่ปุ่นจะเรียกว่า คุยโนบุริ นะครับ ปลาปลาคาร์ฟที่ติดกันเต็มเลยเนี่ยเขา เรียกกันนี่เป็นสัญลักษณ์ของวันเด็กนะครับ แล้วก็ก่อนวันเด็กนี่ก็จะมีการตัดเตรียมกันติดตั้ง ตามถนนหนทางอะไรต่างๆนะครับ ก็จะทำให้เรารู้ว่าเอาละวันเด็กใกล้เข้ามาแล้ว ก็จะพาเด็กเที่ยว ทำกิจกรรมอะไรต่างๆนะครับ นั้นก็ มาวันศุกร์วันที่หกค่อยเป็นวันศุกร์อีก สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัด ออกมาจากบ้านมาทำงานไกลบ้านนะพอมีโอกาสกลับไปบ้านยาวๆนี้ ถ้ากลับมาทำงานแค่วันเดียววันศุกร์วันเดียวแล้วก็ได้หยุดเสาร์อาทิตย์อีก บางคนก็จะลาเลย ลาเลยแล้วก็จะไปหยุดยาวไปเลยเป็น เสาร์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ยาวเลยไปเริ่มต้นทำงานกันวันที่เก้านู่น ก็นี่แหละครับเป็นที่มาที่ไปของ วันหยุดยาวของคนญี่ปุ่น หลังจากนี้ก็จะมีหยุดยาวอีกทีก็ นู่นแหละครับไปเดือนแปด เทศกาล ไหว้บรรพบุรุษ หรือเรียกว่าโอบงนะครับก็จะมีหยุดยาวอีกรอบหนึ่ง พอถึงนั้นก็เอามาว่ากันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะขอ จบไว้เพียงแค่นี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชม ครับถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้ทำคลิปกันต่อไปครับ ก็ ต่อไปก็จะพยายามทำคลิปให้มากขึ้นครับเพราะช่วงนี้ก็คงจะมีโอกาสและมีเวลาได้มาพบเจอกับเพื่อนๆได้มากขึ้นครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ